ขอโทษนะครับพี่นนท์
มึงพูดแบบนี้กูก็สบายใจนะ
เฮ้ยมาแล้วว้าวว้าวว้าว
ทำไมมันแน่นจัง
ต่อให้ต่อให้
เฮ้ย กูว่าต้องดีแน่เลยอะ มาพวกเรามีปัญหาเรื่องทรงผมตลอดเลยแล้วตอนนี้ก็เริ่มยาวอีกแล้วเฮ้ยดูหัวกูดิ <laughs> ยังไม่เชื่อว่ามันยาวนี่มันยาวประมาณนี้ตัดผมทีไรก็มีปัญหาตลอดใช่ไหมไปตัดร้านดูๆเงี้ยห้าร้อยบาทก็ได้ทรงทรงติงอะไรมาไม่รู้รวมๆกันเนี่ยแหละแล้วก็คนละหนึ่งแจ๊ะสองแจ๊ะดูได้จะได้ทรงอะไร
กายหงิดบาร์เบอร์ผมให้บริการอันนี้ผมตัดเองพี่ชอบไหมพี่ยูแค่นี้
มึงตัดเองจริงเหรอ
อืม
เฮ้ยโอเคอยู่นะ
เอาไหม
ข้างๆดีอะดีเลยเอ้ยกูเชื่อเนี่ยมึงตัดเองเนี่ยหัวแม่งแหว่ง
เอาเปล่า
เอา
ชอบไหมชอบไหม
เออ
ชอบเดี๋ยวผมจัดให้นี่พอดีเลยอยู่มาหลายองค์เลยนี่เป็นงานศิลปะเลยนะหัวนนการคืองานศิลป์นะครับ
ใช่ใช่
รังสรรค์โดย
เออมึงมึงมาทำไมกันก็ไม่รู้เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวให้คนละหนึ่งแจ๊ะมันเหมือนแบบงานบวชแล้วนะถ้าเกิดเราจะตัดกัน
บอกว่าจะ skinhead ไม่ใช่เหรอวันนี้
เอ้ยแต่บ้านนี้ดีอยู่นะมันมีทุกอย่างเลยมีแบตเตอรี่เนี่ยใช้ได้อยู่นะเนี่ย แก้วเลยวะ
ไม่อันเนี้ยจริงๆอ่ะเหมือนเป็นที่ตัดขนหมามั้งถ้ากูจำไม่ผิด
จริงเหรอ
ดูปากผมนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่กายหงิดบาร์เบอร์ผมจะรังสรรค์หัวนนการให้เป็นงานศิลป์เชิญครับคุณลูกค้า
อุ้ยตื่นเต้นเลยอะครับคนดังมาตัดให้ด้วย
พี่อยากให้มันแบบไปต่อได้หรือว่าพี่ยังแบบ
เอาเอา
คอนเทนต์เลย
เอาพอไปต่อได้อยู่
เอาไปต่อได้โอเคอย่างพี่นนท์นี่ถือว่าหัวทุยป่ะ
ไม่น่าทุยเท่าไหร่แต่หัวน่าจะ
ก็คือผมต้องไขตรงนี้
เออ แต่จริงๆมันใช้กรรไกรนะ
มีกรรไกรไหมครับผมขอไม่ใช้แบตเตอรี่นะให้คนต่อไปได้รังสรรค์คือผมอ่ะผมไถแอปดำอ่ะแล้วมันเด้งมาทุกคน
อ่า
ปึ๊บฟึบโคเรีย โคเรียแบบโคเรียใต้
กูทำใจอยู่
ไม่ต้องทำใจไม่ต้องต่อแล้วผมปึ๊บเสร็จพี่ไปส่องกระจกพี่พอใจปิดคลิปได้เลยขอโทษนะครับพี่นนท์
มึงพูดแบบนี้กูก็สบายใจนะ
จริงๆอ่ะทุกคนการที่เราตัดตามแอปอ่ะข้างบนตรงเนี้ยมันไม่ถูกเว้ยเราต้องตัดตรงใต้นิดนึงครับแล้วมันจะแบบฟึบลงมาแบบสวยงามพอดี
เหมือนมีใครมองอ่ะไอ้สัตว์
อุ้ยผมพี่นนท์โคตรหนากูฉับไม่ขาด ร้องไห้ ไอ้เหี้ยเอ้ยมาแล้วว้าวว้าวว้าว
เหี้ยเหมือนตอนตัดผมโชกุนเลย
และจังหวะนี้จังหวะนี้เอาลงขอโทษนะ เฮีย
ยังรอซาสึเกะ
ซาสึเกะ
ซาสึเกะ
ตัวละครที่โดนโคตรอยากจะเป็น หนึ่งซาสึเกะ
ข้างบนมันฟูฟูและข้างหน้าแบบไอ้เชี่ยอุจิวะ nontakan อุจิวะ nontakan
กวนตีนขมับแม่ง
อ๋อโอเค
อันนี้ชอบไหมสิบคะแนนให้กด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 ดาวให้ร้านผมหน่อยไปส่องกระจกแล้วกดดาวให้ร้านผมหน่อย
กูยังไม่เห็นเลย โอ้ยเชี่ยเชี่ยแม่งได้อยู่นะเนี่ยซาสึเกะเนี่ย
เป็นครั้งสุดท้ายไอ้สารเลว
โคตรเชี่ยเลยผม ไอ้เหี้ยนี่คนแรกยังขนาดนี้เลยคนต่อไปมันจะขนาดไหนวะเนี่ยไอ้ไม้มามึงมาตัดข้างๆกูเลยดิ
ไม่คือทำไมกูต้องตัดหัวมึงวะ
กูไปตัดที่ร้านทีไรมันบรรลัยทุกทีเลยกูก็เลยแบบ
เดี๋ยวผมแก้ทรงจากการกินต่อแล้ว โอเคเริ่มแรกผมขออนุญาตซอยก่อน
ข้างๆให้มันแบบพอดีแก้ไกลๆเออ
โอเคจากตอนนี้มึงเป็นซาสึเกะใช่ไหม กูจะเปลี่ยนเป็นอิทาจิ
โอเค
อิทาจิเนี่ยด้วยความที่มันต้องใช้ดวงตาในการแบบเบิ่งเนตรเพราะฉะนั้นผมข้างหน้ามึงอาจจะบังได้ผมข้างหน้ามึงอาจจะบังได้
ไอ้เหี้ยมันจะไปยังไงวะเนี่ย ทำไมมันแน่นจังวะ
โรทูอิทาจิ
ไอ้ไอ้นี่ผมหรือหนังยางอะไรเนี่ย
เชี่ยแม่งแม่งหนาจริง
อ๋อเป็นไงซอยเอานี่จะได้
มึงก็
คนละสอง
ไอ้เหี้ยมึงต้องค่อยๆตานมันเป็นการซอยอะ
ไอ้ที่มึงต้องค่อยๆตานมันเป็นการซอยอะ
เฮ้ย เฮ้ย ว่าถ้าอย่างนี้ไปต่อยากงานศิลป์
นี่ไง
ทรงผมและตืดควาย
ไม่อิทาจิไง
อิทาจิ
เบิกเนตรให้แบบไม่ผมไม่บังดวงตา
โอ้โหไอ้เหี้ย
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วบอกแล้วพูดว่าเทวีสุริยา
เทวีสุริยา อะไรของพวกมึงวะไอ้เหี้ยอะไรอิทาจิเหี้ย
สารเลว
กูบอกให้ตัดข้างๆไอ้เหี้ยมึงตัดหน้าไหมเนี่ย บ้าเปล่า ข่วยเอ้ย
เพื่อทำให้พีคต่อพี่เว
มันเหมือนแบบไม่มีจุดกำกับมาให้ไงเดี๋ยวมาจุกให้หน่อยแล้วก็มันจะได้แบบพอดีพอดีกันพี่มีไหมได้ข่าวว่าแบบเป็นเคยเปิดร้านตัดผมมาก่อนเนี่ย
ตัดขนหมามาก่อน
ตัดขนหมามาก่อน
โอ้โห อันนี้จริงใช่ไหมพี่ เออดีแล้วดีแล้วขอบคุณมาก
แต่กูตัดหมาที่บ้านบ่อยตัดปุ๊บก็เหมือนขี้เรื้อน
พี่ตัดแค่ผมมัดไว้พอนะไม่อย่าเกินนะเอออ่ะ
อ่า ตัดได้กี่ที
ก็ให้มันขาดให้หมดเลยจุกหนึ่งอ่ะ
ซอยให้ซอยให้
อืมกูว่ามันไม่ใช่แค่จุกแล้วมั้งเนี่ย
อืมเลย
เฮ้ยพอพอก่อนพอก่อนจุกเดียวจุกเดียวเฮียส่งเฮียอะไรวะเนี่ย ไหนดูดิ เฮ้ยเมื่อกี้พี่ตัดจุกนี้เหรอ โอเคโอเค มึงแก้ได้ไหม
พี่ต้องพี่ต้องฟีดหัวมันเอาไว้ คือแม่งเป็นงานศิลป์ที่ประมูลค่าไม่ได้
คือไงวะ อืม
ค่าไม่ได้
โอเคเฮ้ยแต่กูว่าได้อยู่นะพอดีอยู่อะมาต่อไปขอเป็นช่างเพชรบาร์เบอร์หน่อยเด้
ไม่รู้ซะแล้วว่ากูเนี่ย ศิลปะเกรดหนึ่ง
กูเชื่อ กูขอหนึ่งจุก
ไม่กูถามก่อนเลยมึงสระผมหรือยังเนี่ย
วันนี้น่าจะยัง ทำไมวะผมมันแห้งเหรอมึงตัดตรงเนี้ยชงชงแฉ่งแฉ่งทำไม ช่างคนนี้มันไม่ค่อยพูดเลยวะเนี่ยมันเอาเลย เฮ้ย กูว่าต้องดีแน่เลยอะ อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้มาเกิดแบบนี้ได้ไงเราโอ้ โอ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวข้างหลังขอตัดเองแล้วกันเดี๋ยวขอไปดูหน่อยมันเป็นไงบ้างอะตอนเนี้ย นี่ โอเค ได้อยู่ เฮียได้แก้เลยเวนโอเคได้ทรงอยู่ไอ้ทรงเฮียทรงโรนโดพี่ฮะอันเนี้ยจะแก้เป็นทรงอะไรดีวะ
จงพูดไปจงคิดไปใช้ไปตามสมมุติ คีเยส
อ่ะเละขนาดนี้แล้วกูขอตัดเองแล้วกันอ่ะดูกูลองดูดิได้ไหม โอเคเราก็ได้ทรงนี้แล้ว หูยทรงที่ยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์รังสรรค์ให้ ไอ้เหี้ย
หล่อเท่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 หล่อ
ไอ้สัส
พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
มันเป็นไงวะกูมีกระจกกูมองไม่เห็น
ก็คือง่ายๆพี่ อ่า common sense ทั่วไปเวลาเราเข้าร้านตัดผมผู้ชายอ่ะ ก็ยังผมอ่ะมันก็จะเป็นด้านข้างสั้นด้านบนยาวทั่วไป
อืม เฉย
แต่ผมว่ามันไปอีก way หนึ่งได้ ถ้าพี่ยอมเอาข้างบนออกหมดอ่ะ มันจะไปทรงอีกทรงหนึ่งได้ นั่นก็คือทรงกระปะ
โอ้โหเฮียกูว่านั้นเว้นไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวกูน่าจะต้องไปไถข้างข้างให้มันสั้นกว่านี้มันจะได้แบบเป็นทรงพอดีอะเพราะข้างบนมันสั้นแล้วไงมันจะกลายเป็นทรงอะไรป่ะทรงนี้ไงล่ะคุณผู้ดูหัวหลิมเลยนี่กูจงใจใส่เสื้อเขียวให้มึงดูด้วยว่ากูกลายเป็นพลทหารนนน้ำกุยไปเรียบร้อยแล้วใครขอบคุณมากนะครับสำหรับทรงผมสุดเร้าใจในครั้งนี้เมื่อไหร่จะจบสักทีวะไอ้ซีรีส์ตัดทีไรบรรลัยทุกทีเนี่ยแก้ได้เท่านี้แหละช่างก็บอกมาแล้วนะดูดูดูข้างๆเนี่ยเปิดข้างได้นี่แต่ข้างบนเนี่ยอะไร ฮะทรงอะไรอ่ะคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแจ๊ะด้วยให้กับทรงผมสุดเร้าใจในครั้งนี้ เจอกันใหม่อีกสี่เดือนแล้วก็อย่าลืมนะคำเตือนอย่าให้เพื่อนมึงตัดถ้าเพื่อนมึงตัดนะมึงจะเป็นอย่างนี้กูเนี่ยมึงเข้าใจไหมฮะ ถ้าพวกมึงทำคลิปตัดผมนะพวกมึงเจอกูแน่เลย <laughs> กูแก่แล้วกู